ไปสายคุณผู้ชมทางบ้านเลยนะคะ สายแรกวันนี้นะคะ คุณจำปีนะคะ จากนนทบุรี สวัสดีค่ะ คุณจำปีคะ
จ้าสวัสดีจ้า
จ้าคุณจำปีถามเลยค่ะ เรื่องอะไรคะ
ใจสั่น <laughs> ไม่เคยพูดกับทางนี้ใจสั่นเดี๋ยวถ้าผิดถูกอะไรขอโทษนะ อยากจะถามแบบว่า แฟนเขาเสียไป10 ปีแล้วเขาได้สมบัติไร่หนึ่งแล้วลูกบวชอยู่2 คนเขาโอนให้ไม่ได้ฉันก็ไม่ได้จดทะเบียน จะมีวิธีไหน
อ๋อ
เป็นมรดกของสามี
คือคุณกับภรรยาเอ้ยไม่ใช่
คุณกับสามี
<laughs> คุณกับสามีไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วสามีเสียชีวิตแล้วใช่ไหมครับ
จ้า
เสียชีวิตแล้วแล้วก็สามีมีที่ดิน
เขาแบ่งกันคนละไร่ไปเหลือ14 ไร่เขาก็ให้คนเล็กแต่เราก็ไม่ได้อะไรเขาเราก็ไม่อยากนั่นอันนี้ลูก
ไม่เป็นไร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 
หลาน เรียนไอ้นี่แล้วต้องการอยากได้เงิน ขายไม่มีทางไหนได้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ คุณจำปีครับแป๊บเดียวนะพี่ฟังนะผมจะถามให้ผมเข้าใจก่อนนะ
แต่ ใจ
ที่ดินทั้งหมดกี่แปลงอ่ะ
แบ่งเดียวจ้ะไร่หนึ่งจ้ะ
แปลงเดียวหนึ่งไร่มีลูกกี่คนอ่ะ
2 คนจ้ะบวชหมดแล้วต้อง21 23 พรรษาแล้วจ้ะ
โอ
แต่อีกคนแค่10 พรร้ษา
อืม
องค์ที่ <laughs> บวชต้องอายุ 21
ที่ ท่านตั้งใจที่จะบวชไม่สึกหรือเปล่าครับเนี่ย
มองดูว่าจะไม่สึกแล้วจ้ะองค์โตเขาได้รับพัด พระธงพระเทพรับอะไรเขาเยอะแยะเดี๋ยวก็ไม่แน่ใจเคยถามเขาบอกอนาคตไม่แน่เขาว่างี้แต่เขาก็ไม่
โอ้ คุณจำปีอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้67แล้วจ้ะ
67โอเค อย่างนี้ครับ พระเนี่ยสามารถ รับมรดกของผู้ตายได้ก็คือพระนี่รับได้
ค่ะ
รับได้ก็รับมาเป็นชื่อของท่านนั่นแหละ พอท่านรับมาแล้วท่านจะโอนพอท่านรับมาแล้วท่านจะโอนให้แม่ได้ครับท่านจะขายก็ได้ครับ
บอกว่า ไปปรึกษาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกว่า ถ้าโอนเป็นชื่อพระแล้วก็ต้องเป็นของวัด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ผู้นี่ฟังพี่ฟังนะผมเพิ่งคุยกับอาจารย์ณรงค์ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยถามเรื่องนี้โดยตรงอ่ะ
จ้าจ้า จ้า
นะครับว่าพระก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกจากพ่อแม่ที่ตายไปเหมือนกัน นะครับถ้าพอท่านรับมาแล้วเนี่ยพอในขณะที่ท่านรับมรดกมาเนี่ยนะ ท่านจะขาย หรือจะโอนให้กับใครก็ได้ครับสมมุติว่าโอนให้แม่แม่ก็ได้ไปเลย
จ้า จ้า
แต่ ถ้าท่านรับมาแล้ว นะครับแล้ว ท่านเกิดมรณภาพ อันนี้แหละโดยที่ยังไม่ยกที่ดินนี้ให้กับใครเนี่ยนะอันนี้จะตกเป็นของวัดครับ
อืม
จ้ะ
แต่ถ้าท่านรับมา แล้วท่านจำหน่ายจ่ายโอนไปให้กับบุคคลภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็ตามซื้อขายกันก็ตามก็ทำได้เลยท่านก็ทำได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นชื่อท่านและท่านมรณภาพ
จ้ะ
ไอ้นี้มันจะตกได้แก่วัด
อืม
หรือแม้กระทั่งหรือไม่ท่านก็ทำพินัยกรรมยกไว้ให้แม่ก็ได้ครับ
ค่ะ
มีหลานอยู่คนหนึ่งอายุ17 18เนี่ยโอนให้ได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับยกให้หลานก็ได้ครับใช่ครับไปที่สำนักงานที่ดินเนี่ยที่ดินจะตอบคำถามนี้ได้ครบถ้วนเลยครับ
ต้องถาม มาดีแล้ว โอ้บางคนพูดกันนะขอถามตรงนี้เดียวแน่นอนคนพูดกันโอ้โหอะไรไม่รู้
คือไป เขาว่ากันว่านี่ไม่ได้นะคุณ
อืม
แม่จำปีโทรไปเบอร์นี้ก็ได้ครับ1157เบอร์ของไอ้นะเขาจะตอบทันทีเหมือนที่ถามนี่แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณบอกแป๊บเดียวฉันก็ลืมแล้วจำไม่ได้อันนี้ฉันวิ่งถามคนข้างบ้านเขาหาเบอร์คุณเนี่ยฉันฟังคุณมาต้องมาแล้วเขาบอกถนอมไหนถนอมอะไรบอกเออเขียนเถอะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็จะคุย
อืม
อ่ะ
ได้ใจสั่นนะเนี่ย
เบอร์เมื่อกี้จำได้ไหมคะเบอร์เมื่อกี้จำได้ไหมคะ
ครับ นะคุณป้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
1157 นะอืม
ท่านมีสิทธิ์ได้รับมรดกจากพ่อแม่ที่เสียชีวิตในขณะเดียวกันในระหว่างที่ท่านรับมาท่านจะจำหน่ายจ่ายโอนให้กับใครก็ได้
ออกได้
อย่าเอาโบสถ์เอาวิหารของวัดไปขายก็ได้หมดนะ
ค่ะ
<laughs> อย่าเอาที่ดินวัดนะแต่ที่ที่เป็นทรัพย์สินส่วนตัวของพระนะทรัพย์สินส่วนตัวของพระนะครับที่ได้มาจากมรดกหรือได้มาในระหว่างที่เป็นพระท่านมีสิทธิ์ที่จะใช้จ่ายทรัพย์สินนั้น
ป้าเขา บอกให้ ว่า
อืม
นะครับท่านจะยกให้ใครท่านจะโอนให้ใครท่านทำได้หมดเลยแต่ถ้าว่าในหรือไม่ก็ท่าน
ค่ะ
เขียนพินัยกรรมยกให้ก็ได้ถ้าเป็นมรดกของท่านน่ะ
อืม
ยกพินัยกรรมให้กับทายาทก็ได้หรือใครก็ได้เขียนเป็นพินัยกรรม แต่ถ้ามรณภาพแล้วไม่ได้เขียนอันนี้มันจะได้ตกเป็นของวัดนะ
ป้าที่เขาเก็บโหนดไว้ยังไม่ยอมบอกเดี๋ยวผู้จัดการให้เองแหละมันไม่ไปทางไหนแล้วเขาพูดอยู่อย่างเงี้ย
แต่
ฉัน
อืม
เนี่ยป้าผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์
ก็เป็นแค่สะใภ้เขาฉันก็เลยไม่กล้าไปซ้ำซีเขาแต่ว่า
ป้าครับผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ของสำนักงานอัยการไว้หน้าจอเนี่ยเบอร์นี้ครับ1157
อืม
พนักงานให้ฉันติดโทรศัพท์ฉันติดไปแล้ว
ค่ะ1157นะคะ11กับ 57ใช่
1157
ใช่ 1157หน้าจอขึ้นอยู่นะป้านะ
ค่ะจำง่าย
1157
ๆค่ะ
ครับ
ขอเบอร์นี้ไว้ได้นะคะเดี๋ยวเผื่อจะไปให้
ใช่ค่ะ
พระลูกชายจ้ะ
ได้ครับได้
เผื่อเขาขัดข้องอะไรให้เขาโทรหา
อืม
ได้ครับบอกได้ครับได้ครับได้ครับเอาอย่างนี้ครับ
ได้ค่ะ
ทีมงานเอาเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยให้คุณป้าจำปีเพื่อให้พระลูกชายของคุณป้าเนี่ยโทรหาผมก็ได้ครับคุณป้า
เพื่อปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ
เอาวางเบอร์นี้ไว้ดิเดี๋ยวให้หลานจำเบอร์เป็นเบอร์ได้ไหมคะ
นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้ารอแป๊บหนึ่งทีมงานดึงสายไปเลยแล้วเอาเบอร์1157กับเบอร์ผมให้คุณป้าไปด้วยแล้ว
ค่ะ ให้หลังไมค์นะ
ให้พระลูกชายติดต่อ
ค่ะ
นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับก็สามารถจะรับมรดกและก็จำหน่ายจ่ายโอนได้กรณีที่เป็นทรัพย์มรดก
อืม ค่ะ